สวัสดีครับ อี พี นี้คงไม่ต้องการคำโปรยอะไรมากนะครับ หมาโผโต้วฝุหรือว่าผัดเต้าหู้เสฉวนเนี่ยทุกท่านคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ หากที่บ้านไม่มีฮวาเจียวแบบผงก็เอาแบบเม็ดนะครับ หนัก สองถึงสาม กรัมล้างน้ำสะอาดแล้วมาคั่วให้เป็นสีน้ำตาล จากนั้นก็ตำให้ละเอียดครับ เตรียมไว้ใช้เลยหรือจะนำไปร่อนกระชอนให้ได้ผงที่ละเอียดกว่าก็ได้นะครับ ขิงกับกระเทียมเล็กน้อยครับ สับหยาบ ซอยต้นหอมสักสองต้นครับ เต้าหู้อ่อนสองก้อนนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋า ถ้าเกิดใครทำเต้าหู้เองเป็นนะครับ ก็อาจจะทำแบบเนจือโต้ฝูที่ได้เนื้อนุ่มกว่าเต้าหู้อ่อนในท้องตลาด หั่นเสร็จแล้วเราจะนำไปต้มครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่เกลือป่นหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ใส่เต้าหู้ลงไปต้มประมาณสองนาที เสร็จแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชพอประมาณนะครับ ตามด้วยขิงสับกระเทียมสับ แล้วก็จะใช้หมูสับหรือเนื้อวัวสับก็ได้ครับ หนึ่งขีดผัดให้พอสุก ตามด้วยโต้ปันเจียง หนึ่งช้อนถึงช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ใส่มากก็จะเค็มนะครับ เต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะครับ จากนั้นผัดให้เข้ากัน ตามด้วยพริกป่นหนึ่งช้อนชาครับ หรือชอบเผ็ดก็ใส่มากกว่านั้นก็ได้ ผัดเสร็จเติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ ตามด้วยฮวาเจียวป่น น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วจีนหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชา คนเครื่องให้เข้ากันครับ ใส่ต้นหอมลงไปเล็กน้อย จากนั้นใส่เต้าหู้ลงไปครับ เกลี่ยเต้าหู้ให้แช่อยู่ในน้ำนะครับ เคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ ถึงเวลาแล้วเราก็ใช้แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะละลายน้ำแปดสิบมิลลิลิตรนะครับ แบ่งเติมเข้าไปสามครั้ง ครั้งแรกเยอะหน่อย ใส่ลงไปแล้วก็ผัดๆ แล้วก็เติมครั้งที่สอง ตัวน้ำซอสก็จะข้นหนืดขึ้นนะครับ ครั้งที่สามใส่จนหมด ก็ผัดต่ออีกแป๊บหนึ่งครับ จากนั้นเราก็โรยด้วยหอมซอย จากนั้นตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟครับ ก่อนเสิร์ฟเราก็โรยหน้าด้วยหอมซอย แล้วก็ฮวาเจียวป่นอีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามและกลิ่นหอม เพียงเท่านี้เมนูหมาโผโต้วฝุที่หลายๆท่านโปรดปรานก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อี พี หน้าเราทำอยู่เชียงโล่ซือ อีกหนึ่งเมนูอาหารเสฉวนยอดนิยมกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำและการทานอาหารจีนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ